นูอะไรให้เราทานกันคะ
คัดครับแป๊บนึง
อาจารย์ไปไหน <laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้เอาไว้อันนี้เหรอ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน Poll Talk by สวนดุสิตโพลวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่โรงเรียนการอาหารนานาชาติค่ะแน่นอนทำอาหารอยู่แบบนี้โพลในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของอาหารการกินของคนไทยในปี 2020 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์จารึกศรีอรุณนะคะอาจารย์ประจำหลักสูตรอุตสาหกรรมการประกอบอาหารโรงเรียนการเรือนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม
วันนี้อาจารย์ทำเมนูอะไรให้เราชิมกันคะ
วันนี้เราทำเมนูไก่กะเพราครับแต่ว่าเป็นสไตล์ของสวนดุสิตเป็นรูปแบบที่เราใช้สอนนักศึกษาหรือบุคคลภายนอกตามหลักสูตรที่เรามี
ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของโพลแล้วก็คุยกับอาจารย์จารึกกันนะคะตอนนี้ขออนุญาตทำผัดกระเพราให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะมาเฉลยค่ะว่าทำไมต้องทำผัดกระเพราในวันนี้ ดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อกรณีอาหารการกินของคนไทยในปี 2020 กลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 1,144 คน สำรวจเมื่อวันที่ 1-3 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา พบผลที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ค่ะ
คนไทยใส่ใจในการเลือกอาหารการกินมากขึ้นร้อยละ 79.28 เมนูยอดฮิตในปี 2020 คือข้าวกระเพราร้อยละ 57.31 รองลงมาคือก๋วยเตี๋ยวร้อยละ 51.09 และมีค่าใช้จ่ายในการกินแต่ละวันไม่เกิน 300 บาทร้อยละ 77.51 เรื่องที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารคืออาหารเพื่อสุขภาพร้อยละ 53.32 สนใจเรียนจาก YouTube คลิปสอนทำอาหารร้อยละ 67.68 เพื่อจะได้ทำอาหารเองได้ร้อยละ 60.74
ครับ
สาเหตุที่เราทำผัดกระเพรานะคะเพราะว่าสวนดุสิตโพลนะคะสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในเรื่องของอาหารการกินในปี 2020 ค่ะแล้วก็พบว่าเมนูผัดกระเพราเนี่ยค่ะเป็นเมนูอันดับหนึ่งที่คนไทยนิยมกินมากที่สุดอาจารย์คิดว่าพฤติกรรมการกินของคนไทยเทียบกับปีที่แล้วเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
อือฮึ จากมุมส่วนตัวก่อนนะครับว่าผมที่กำลังกินเปลี่ยนไปครับเพราะว่าสั่งอาหารเปลี่ยนไปเป็นบนโลกอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ แล้วเรื่องของการใส่ใจล่ะคะว่าอาหารต้องสะอาดต้องมีคุณภาพเรื่องของโภชนาการอะไรอย่างเงี้ยลง
ผมว่าคนใส่ใจมากขึ้นนะจากความรู้สึกที่สัมผัสได้เรามีคู่แข่งมากขึ้นเรามี ยูทูบเบอร์เรามีคนทำอาหารทาง โลกออนไลน์มากขึ้น
ทีนี้ในส่วนของผลโพลเนี่ยบอกว่าคนชอบกินผัดกะเพราเป็นอันดับหนึ่งเลยอาจารย์คิดว่าทำไมคนถึงชอบกินผัดกะเพรา
อือหือ จริงๆผัดกะเพราเนี่ยถูกเรียกในยุคหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาว่าเป็นเมนูสิ้นคิดเป็นเมนูทำง่ายครับเป็นเมนูที่คุ้นเคยแล้วก็เป็นเมนูที่อร่อย
เท่าที่ดูเมื่อกี้ไม่ได้ทำง่ายนะคะ
ทำง่ายง่ายมากจริงๆทำประมาณ ไม่ถึง5 นาทีเองนะ
คิดว่าเสน่ห์ของมันคืออะไรคะเสน่ห์ของกะเพราพอพูดถึงกะเพราถ้าแบบทานง่ายนอกจากทานง่ายแล้วทุกบ้านทุกครอบครัวทานกันได้คิดว่าเสน่ห์ของมันคืออะไรทำไมมันถึงอยู่มายาวนานขนาดนี้
อือหือ กะเพรา กะเพราไงกะเพราเนี่ยเป็นสมุนไพรเนาะเป็น herb ที่ให้กลิ่นเฉพาะตัว
ค่ะ
ถ้าเราเอาใบแมงลักมาผัดมันก็คงเป็นกลิ่นที่แปลงหรือว่าเอาใบชะพลูมาผัดมันก็คงเป็น อีกอารมณ์หนึ่งแต่ว่าใบกะเพราเนี่ย คุ้นลิ้นแล้วก็ผมเชื่อว่าทั้งประเทศนะตั้งแต่เหนือยันใต้รู้จัก
อันนี้ถามต่ออีกนิดนึงค่ะจากผลโพลเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะสนใจเรียนรู้การทำอาหารผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น
การเรียนออนไลน์เนี่ยผมให้คำจำกัดความว่าเหมาะที่สุดสำหรับคนที่ทำอาหารเป็นแล้วผมมีตัวอย่าง
อืม
ผมสอบนักศึกษาอาทิตย์ที่แล้ว ผม open มากแล้วทำอาหารยุโรปอะไรก็ได้ แต่ขอให้มีความคิดสร้างสรรค์
อืมค่ะ
แล้วก็ present จานสวยงามข้อสำคัญคืออร่อย
อืม
เด็กทำมาส่งครับเป็นอาหารฝรั่งเป็นสเต็กจานหนึ่งเนื้อม้วนเนื้อห่อดีมากเลยแต่เป็นซอสน้ำปลาผมถามว่าเอาความคิดนี้มาจากไหนบอกอินเทอร์เน็ตครับ
แล้วอร่อยไหมคะ
แต่เป็นทานไม่ได้ครับ
<laughs>
ซอสเป็นน้ำปลาไม่ได้ผิดนะแต่ถ้ามันอยู่ในอาหารไทยปลาราดพริกปลาสามรสหรือว่าผัดผักบุ้ง ดีมาก
มีผลโพยข้อหนึ่งบอกว่าเฮ้ยนอกจากจะดูแลเรื่องของอาหารการกินเรื่องของแบบหันมาเรียนรู้ด้วยตนเองก็ยังบอกว่าคนไทยเนี่ยยังสนใจที่จะเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารสุขภาพด้วย
มันเป็นอาหารที่รสชาติแย่มากนะครับผมจะบอกให้แต่
อ่า
มันดีมากถ้าตอบโจทย์ของเรื่องสุขภาพผมเคยกินอยู่3เดือนครับคุณหญิงรู้ไหมตอนโควิดอาหารเพื่อสุขภาพอะไรหาย ตอนโควิดที่แบบเราฮือฮากันมากแล้วเราแบบเราหวาดระแวงเราวิตกจริตมีอาหารอยู่อันนึงหายไปจากท้องตลาด
เออ สลัดเหรอคะ
เก่งมากครับ
โอ้โหตายละ10คะแนนให้กริฟฟินดอร์
<laughs> สลัดหายไปครับเพราะเนื่องจากว่าสลัดมันถูกทำด้วยมือ
<laughs> ทำไมอะคะ อืมอืม
แล้วมันไม่สุกมันไม่ผ่านการ ให้ความร้อนใช่ไหมครับก็เป็นไวรัลอันนึงแล้วก็เป็นในส่วนของภาครัฐบาลก็บอกว่าให้เลี่ยงได้ก็เลี่ยง
อ๋อ อืม
กินอาหารเพื่อสุขภาพต้องทำใจต้องทำใจมากๆเพราะว่า มันไม่อร่อยอ่ะใช้คำว่าไม่อร่อยแล้วก็ไม่ถูกปากเป็นหลักโอเคมีคนชอบไม่ว่า
อืม อืมแต่ก็ทำให้ร่างกายเราดีได้
ดีขึ้น
ข้อสุดท้ายค่ะคิดว่าเทรนด์ในเรื่องของอาหารปีหน้าเป็นยังไงคะในเรื่องของการเรียนอาหารด้วยแล้วก็เมนูอาหาร
จริงๆแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเลยโพลของเรา มีผัดกะเพรา
มีผัดกะเพรามีก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำ
มีก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำมีน้ำพริกแล้วก็อันสุดท้ายเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อ่า ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ใช่ไหมไอ้ที่บอกมา5อันเนี่ยมันแบ่งมื้อให้เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมครับหมูปิ้งเราไม่กินตอนเย็นโดยมาก
กินตอนเช้า
ใช่ไหมส้มตำเราก็ไม่ต้องกินตอนเช้าเราก็กินตอนเที่ยง
อืมกลางวัน
ส่วนก๋วยเตี๋ยวโดยส่วนมากก็จะเป็นกลางวันหรือตอนเย็นเบาๆใช่ไหมส่วนผัดกะเพราเนี่ยได้ทั้งวันน้ำพริกขอเป็นตอนเย็นดีกว่านั่งอยู่บ้านชิลๆออกไปกินอยู่บ้านแล้วมีกะปิมีกระเทียมปากไม่เหม็นนั่งอยู่บ้านไม่ออกไปพบปะไม่ประชุม
อืม อืม
มันถูกแบ่งเมนูเราจะเห็นว่ามันถูกแบ่งมื้อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ผมว่าเทรนด์ไม่เปลี่ยนหรอกครับ
อืม
เพียงแต่ว่าความชอบอาจจะมากขึ้นหรือน้อยลงเท่านั้นเองสังเกตอย่างหนึ่งว่าคุณหญิงว่าอาหารทั้งหมดที่ทำโพลมาง่าย
อืมทำง่าย
มัสมั่นอาหารอร่อยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกสำรวจโดย CNN 2 ปีติด
ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่านั้นเป็นชาวต่างชาติไหมอะ
ยาก มันยากครับ
เอออ๋อมันทำยาก
มันทำยากครับมันอร่อยจริงแต่มันทำยากแต่สิ่งที่เห็นมาทั้งหมดที่ใน5อันดับเนี่ยง่ายหมดเลย
อืม เป็นโอกาสดีนะคะได้มาคุยในเรื่องของอาหารนะคะ กับอาจารย์จารึกหรือว่าเชฟจารึกที่หลายคนรู้จักกันนะคะก็มีทั้งเมนูยอดฮิตของอาจารย์จารึกด้วยแล้วก็มองเทรนด์อาหารในปีหน้าด้วยว่าจะเป็นยังไงสำหรับ poll Talk ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์จารึกมากๆนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็เจอกับ
ขอบคุณครับผม
poll Talk ได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ